ครับ พามายามตุ่มคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ มา เบิ่งอันแรกเลย เป็นไง ดิ้นบ่ อุ้ย ดิ้นครับ ดิ้น ดิ้น ตัวเบ้อเร่อ เบ้อเร่อเลย เบ้อเร่อเลย สระนี่ สระน้อยๆ นี่ ใส่สี่อันจุ่มไปเลย โอ้ ได้ผลว่ะ โอ้โห ดูดีๆ สิ ได้ผลครับ ได้ผล ดิ้นบ่ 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 โอ้ อันนี้บ่ดิ้นว่ะ โอ้ย แต่อีกว่ะ นี่ ได้ผลบ่นี่ ดิ้นบ่ ดิ้นบ่ ดิ้น โอ้ บ่ดิ้นว่ะ โอ้ พลาดไป อันสุดท้ายครับ จุ่มกันไว้นี่แหละ เป็นจั่งใด โอ้ ดิ้นอันเดียว ดิ้นอันแรก <laughs> โอเคครับ ครับ นี่หมายที่สองครับ ว่าหั้นสี่หลัง เข้าไปอันหนึ่ง จุ่มไว้ <laughs> นี่หมายสอง นี่วะ อุ้ย มีตัวครับ มีตัว อ้าว มีตัว เอาละ ไปต่อครับ หลังที่สองกันเลย โอ้ อันนี้บ่มี ว่าง ครับ หลังที่สี่ เอ้ย หลังที่สามของหมายนี่ โอ้ย บ่เข้าเลย ยังวะ พลาดอีกแล้ว หลังที่สี่ครับผม หลังสุดท้ายของหมายนี่คือกัน โอ้ บ่เข้าเลย เข้าอันเดียวครับ หมายอันนั้น หมายแรกก็เข้าอันเดียว โอเคครับ อีกหมายครับ นี่หมายที่หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้หมายที่สี่ครับ หมายแรกบ่ได้ถ่ายไว้ เหมือนกับ มีไหม ไม่มี โอ้ ที่สองกันเลย มีไหม อุ้ย มีตัว มีตัว ดิ้นแล้ว ตัวใหญ่ด้วย มีตัว มีตัว โอ้ เหลืองหมดเลย ที่สามนะครับ ของไม้นี้ มีตัวไหม ดิ้นไหม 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 ไม่ดิ้นอีกแล้ว โอ้ย ครับ อันสุดท้ายของวันนี้แล้วครับผม เป็นไงบ้างเนาะ โอ้ ว่าง ไปสรุปอยู่สวนเลยครับผม เลย นี่
เช้านี้
เอาเจ็ดอัน
ตัวบักใหญ่ๆ พี่น้อง
หนึ่ง สอง
งามแท้ตัวปลาไหล ตายแล้ว
สาม
นี่
ไล่กัน
สาได้นี่ เหลืองจึ่งดึง
ออก
ออกบ่ได้เลย ใหญ่หลาย
โอ้ ลูกเล็กเด็กแดงก็มี ลงไป
เฮ้ย อยากลูกว่ะ
โอ้ เหลืองงามตัวนี้ หอยก็มี หมด
หมดแล้ว โอ้ย โอ้ย
มื้อนี้บ่หมานปานใด
โอ้ย พอได้กินอยู่โลหนึ่งนี่ได้อยู่นี่
ว่าสิโลกว่าอยู่บ่
ได้อยู่ดอกพุ่น สวยเลยครับคุณผู้ชมเอ้ย สดๆ ดิ้นดาว
ๆ สดใหม่
สดใหม่
สดทุกวัน
อ้าว รอติดตามคลิปต่อไป